ายป่า รออูรูรูโทรู้ด ตัว วออาวาวา วออาวาวาเอกว่าหอนออีหนี มอยไม่ไม่เอกไม่ รออดอรอด จออึงอจึง ออ อโท ออ โทอ
ออนอ
ออน
อนโท
ออน ออน นออวย อนวก
อ้อน อ้อนวอนอ้อนวออนอ
วอน
อ้อนวอนเป็นคำเดียวกัน
ขอ อขอ ทอชออีชี วออีวิตอโอนอตน
หืม
กอ
ชีวิต
ชีวิตตอโอนอตน
ไหน
ตอ
อ้อนวอนชีวิต
ตอ ตอโอนอตน
ไม่ใช่ต่อเต่านั้นเป็นวิทย์ไปแล้ว
วิ นอโอกนก พิ
นกอะไร
ราบ
นกอะไร
นกอินทรี ยอ อาวยังยังเอกยังนออา ฮาเอกหน้า สอ โอสอโองอสง สออารอสาร คุณ นก พิ คุณนกอินทรี จออาจาจาไม่จากตะวาจ๋า ยออายายาเอก ยา กลินฉัน เลย นะ นอเอียเนียเนียโทเนีย
นอ
เอีย
เอือ
เนียเนียโทเนื้อ ฉัน ไม่ รอ รออยอรอย รอยเอกรอย หอรอ อกรอก รอ อุ้ย เออเออเออ นี่เหลือสองงานแล้วนะ
อือหือ
ทอ อะ
นั่งตรงๆลูกนั่งตรง
ทออะโนทันดอไอได
ๆนั่งตรงๆครับ
โนอะ โนนันนันโทนั้น อ เอ งอเอง นก พริ โลอาบอลาบคือลาบ ทำไมลงนกพิราบสองตัวโอ้ยไม่ใช่นกพิราบกับนกอินทรีกระต่ายป่า เออ นกพิราบ ตัวหนึ่ง บออึนอบึน
หืม
บอ บอ อินอบิน มา เห็น หอ เอหอเอเหตออุตุ
เหตุ
เหตุ เห
เหตุนั่นแหละเขาเรียกเขาอ่านว่าเหตุครับลูก
เหตุ
ครับ เหตุไม่เห็นเหตุ เหตุอะไรครับ
หอเอดอเหตุ
หอยต่อเหตุใช่
ตออุตุ ทำไมไม่มีดอหอเอดอเหตุทำไมไม่มีดอเด็ก
แล้วไงต่อเหตุอะไรครับ
เหตุก็อารอการ ขอเอาเขาเขาโทเข้า
นั่งดีๆ นั่งดีๆสิครับ
โมอานอมันจออึงอจึง ลอโองอลง มออามา ยอเอเยอะยอเอะ
ยอ ยอ
ยอ เอ
ยออ
เย ยอยอ เอยอเยเยโทเย
เยาะเย้ย
ยอเยย
อืมเยาะเย้ยนกพิราบก็ลงมาเยาะเย้ย เยาะเย้ยอะไรครับ
กระต่ายป่าที่ ตก เป็น หอ นอยอหอ เอ หอเหตุ
หอยอเอือ
หอเหยื่อเหยื่อเอกเหยื่อ ของ นกอินทรี
หอยอเย้ยว่าไงเขายอเย้ยว่าไง
คิดว่าอันนี้ก่อนอันเนี้ย
อืมเขายอเย้ยว่าไง
อ อาวอเอาเอาโทเอากระต่ายป่า